ไม่หมดนี่
ตอนนี้เราถึงหน้างานแล้วค่ะ
สุดยอดไม่หมดนี่นะคะแต่ใดๆก็ตามแต่ เรารวยทุกคนนะคะเราไม่รวยหนี้เราไม่มีหนี้และเรารวยที่สุดปังที่สุดนะคะต้อนรับสงกรานต์นั่นเองนะคะแต่ว่าวันกาศอยู่ตรงนี้ชายทะเลตรงนี้
บรรยากาศที่งานวันนี้นะคะ
หาดทรายจะอยู่ส่วนด้านหลังองค์ไอเฟลนะคะจริงๆเนี่ยน้องๆสามารถที่จะเข้าไป
ค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาไหมคะมาวันนี้ไม่มาค่ะมาวันที่ 11
เล่นได้นะคะไปเกาะกองทรายตรงนั้นได้หรือว่าเหมือนเป็นการยกไมอามี่ย่อมๆมา
แม่จองบรรยากาศงาน
collab กันกับตัว
บริเวณหน้างานนะคะ
ของ Eiffel Square เลยนะคะซึ่งก็อยู่ทางด้านหลังตรงนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ด้านหลังค่ะยังมีบรรยากาศนะคะให้ทุกท่านเข้าไปสรงน้ำพระกันได้นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลในการต้อนรับเทศกาลวันสงกรานต์นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วท่านไหนไม่อยากพลาดมาร่วมกิจกรรมดีๆกันได้อุ้ยตายแล้วปังปัวเวอร์เวอร์ทุกท่านใส่เสื้อแบบว่าฮาวายลายดอกนะคะแม่ๆค่ะได้ทานอะไรหรือยังคะต้องเรียกพี่สาวดีกว่าเนาะ
นะ ว่างเนาะ มีเจ้าของหมดแล้วเอ้าตายแล้วตั้งด้านโน้นนะว่าง ฝั่งโน้นนะคะฝั่งโน้นว่างใช่ไหมคะ ตอนนี้เต็มหมดแล้ว
หรือเราจะเป็นเพื่อนสาวกันเอง
ดูบริเวณงานนะคะ
พี่สาวละกันพี่สาวได้ทานอะไรหรือยังคะทานแล้วนะคะกองทัพต้องเดินด้วยท้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะวันนี้เดี๋ยวแฟนคลับไรอันปรบมือหน่อยได้ไหมคะ
แม่ แม่แม่ไปไหน
เอาดังกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
มาถึงแล้ว
ให้
สวัสดีค่ะ
สุดยอดสุดยอดแฟนคลับไรอันวัยรุ่นสุดๆเลย
นี่แถวสปอนเซอร์
สุดๆวัยรุ่น เขาเรียกว่าจับของแท้ปะเนี่ย
ของแท้
จับของแท้ อ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะสนุกแน่นอนวันนี้นะคะคุณไรอันเนี่ยมีเซอร์ไพรส์พิเศษมาฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะเพราะฉะนั้นติดตามกันได้นะคะวันนี้เราจะสนุกไปด้วยกันแล้วก็วันที่ 20 เมษายนค่ะนะคะสัปดาห์หน้านะคะจะได้เจอกันกับคุณนนทนนท์นั่นเอง
บริเวณงานนะคะ
นะคะสัปดาห์หน้านะคะยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์กันด้วยนะคะสัปดาห์หน้าได้เจอกันกับคุณนนทนนท์